สัมพหุลา คนเป็นจำนวนมาก หรือว่าภิกษุเป็นจำนวนมาก ในโลกนี้ส่วนมากก็จะเลาะไปตามฝั่ง เดินไปตามฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้ ฝั่งโน้น เมื่อถึงแม่น้ำเขาจะบอกว่าฝั่งนี้ฝั่งโน้น ฝั่งนี้หมายถึงว่าคนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ส่วนฝั่งโน้นคือคนที่ข้ามฝั่งได้ ซึ่งการที่คนจำนวนมากเลาะไปตามฝั่งเนี่ย ก็ยังยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ส่วนคนที่จะพอใจ ที่จะข้ามไปฝั่งโน้นและปรารถนาพระนิพพานมีจำนวนน้อย ซึ่งคนจำนวนน้อยนี่แหละ ก็จะถึงความเบา เรียกว่าลหุตา ไม่ว่าจะเป็นกายเบาจิตเบา ก็จะเป็นความเบาสบาย ซึ่งการเบาสบายเนี่ย มันหาไม่ได้ มันหาไม่ได้จากการซื้อการขาย แต่มันหาได้จากการที่การเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนี่แหละ และการเรียนรู้กายเรียนรู้ใจตรงเนี้ย ให้เจอความเบาที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ซึ่งสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี ซึ่งสิ่งที่เราบอกว่ามันไม่มี เราไม่สามารถบอกได้ เพราะเรายังไม่ได้ลงมือทำ ฉะนั้นตรงเนี้ยท้าให้มาพิสูจน์ ว่าเมื่อมาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ ด้วยการฟังธรรมะก็ดี ด้วยการแสดงธรรมก็ดี ด้วยการสาธยายธรรมก็ดี ด้วยการพินิจพิจารณาธรรมก็ดี หรือว่าด้วยการเจริญจิตนั่งสมาธิแล้วก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ซึ่งทั้งเหตุทั้ง5ประการนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนได้ถึงความเบาสบาย ซึ่งการเบาสบายนี้ก็คือการเกิดธรรมจักษุที่เรียกว่าสรรพสิ่งสรรพธรรมต่างๆมีลักษณะที่เกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ตรงนี้แหละ ก็แต่ละคนก็จะไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริง ตรงนี้แหละก็จะถึงความเบาสบาย จะไม่หลงเป็นทาสของความคิด จะไม่หลงเป็นทาสของความนึก จะไม่หลงเป็นทาสของอารมณ์ และจะไม่หลงเป็นทาสของอาการรับรู้ รู้ละรู้ปล่อยรู้วางก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง